สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวพนหงษ์คงประเสริฐอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่6/1เลขที่ 19 ค่ะ วันนี้จะมานำเสนอเกี่ยวกับการเฉลยข้อสอบ โดยข้อสอบที่เราได้หยิบยกขึ้นมาเฉลยเป็นข้อแรกก็คือ ข้อสอบชีววิทยา A Level ปี 2565 ข้อที่ 13 ค่ะ ก็จากโจทย์นะคะ โจทย์บอกว่ากำหนดให้ตารางรหัสพันธุกรรม ก็คือตารางนี้ที่โจทย์ให้มา กำหนดให้สาย DNA ซึ่งทำหน้าที่เป็นแม่แบบในการถอดรหัส มีลำดับเบส ดังนี้ ก็คือจาก 3 prime ไป 5 prime หากมีกระบวนการสังเคราะห์โปรตีนจาก DNA สายดังกล่าว สายโพลีเปปไทด์ที่ได้เนี่ยจะประกอบด้วยกรดอะมิโนกี่โมเลกุลและพันธะเปปไทด์กี่พันธะ โอเคค่ะ ก็คือ โจทย์ต้องการถามว่าถ้าสมมติว่าเรา เกิดการถอดรหัสได้สายโพลีเปปไทด์มาเนี่ย มันจะมีกี่โมเลกุลแล้วมันจะมีกี่พันธะใช่ไหมคะ มี กรดอะมิโนกี่โมเลกุลแล้วมีกี่พันธะ ซึ่งเราจะตอบคำถามที่โจทย์ถามมาได้เนี่ย เราจะต้องถอดรหัสจากDNA แม่แบบตัวนี้ให้ได้ก่อน ซึ่ง ในการถอดรหัสใช่ไหมคะ โจทย์อะให้ตารางนี้มา ก็คือให้ตารางนี้มา เราจะโฟกัสแค่ตัวที่โจทย์ทำเป็นไฮไลท์สีดำไว้ เพราะว่าเป็น start codon กับ stop codon ซึ่ง start codon คือ เบส AUG ตัวนี้จะเป็น start codon ก็คือเป็นตัวเริ่มในการถอดรหัส แล้วก็จะมีตัว UAA UAG แล้วก็ UGA ซึ่งเป็น stop codon ใช้ในการหยุดการถอดรหัสของ DNA แม่แบบนี้ โอเคค่ะ โดยอย่างที่บอกว่าเราจะตอบคำถามของโจทย์ได้ เราต้องถอดรหัสของ DNA แม่แบบมาให้ได้ก่อน ซึ่ง อย่าง DNA แม่แบบให้จาก 3 prime ไป 5 prime แปลว่าเราก็สามารถถอดรหัสได้เลย เพราะว่าเราถอดรหัสในทิศทาง 5 prime ไป 3 prime ก็ถอดออกมา แต่ก่อนที่เราจะถอดได้ก็เราจะต้องรู้อีกอันหนึงก็คือเป็นเบสคู่สม โดยเบสคู่สม จะมีคู่ของมันก็คือ A T C G A กับ T จับกันด้วยพันธะไฮโดรเจน 2 พันธะ แล้วก็ C กับ G จับกันด้วยพันธะไฮโดรเจน 3 พันธะ จริงๆ อันนี้เป็นตัวย่อนะคะ เรียก ATCG ซึ่งความจริงแล้วมันจะมีชื่อของมัน อย่างเช่นตัว A เนี่ยเป็นเบสอะดีนีน ตัว T เป็นเบสไทมีน ตัว C เป็นเบสไซโทซีน แล้วก็ตัว G เป็นเบสกวานีน เสร็จแล้วอันนี้ใช่ไหมคะพอเราถอดออกมามันจะได้ mRNA แปลว่าจะต้องมีเบสอีกตัวหนึ่งเข้ามาเกี่ยวด้วยก็คือเป็นเบสตัว U ก็คือเบสยูราซิล ซึ่งก็จะจับกับตัว A เหมือนกัน ได้ อันนี้ก็คือที่เราควรที่จะรู้ก่อนที่เราจะทำการถอดรหัสออกมาได้ เสร็จแล้วเราก็จะเริ่มทำการถอดรหัสเลย นี่ C ก็จะเป็น G A U T A A U C G A U T A U A A A ขอโทษค่ะ A U G C C G G C A U T C T A C G T A G C G C A U U U G A A U U C U A A C แล้วก็ตัว U แล้วก็5 prime แล้วก็3 prime โอเค โดยพอเราถอดมาได้แล้วใช่ไหมคะ นี่ถอดมาเราจะซูมเอาให้เห็นตาราง พอถอดมาได้แล้วเราก็จะได้เป็น mRNA ที่เราถอดออกมาได้ โดยที่พอเราแต่แน่นอนว่าเราไม่ได้ เวลาเราจะนับเป็น คือที่เราถอดมาได้มันไม่ได้แปลว่าทุกตัวจะเป็นกรดอะมิโนได้ ใช่ ถอดมาแล้วได้เป็นกรดอะมิโน ซึ่งเราก็ต้องมาดูจากตารางนี้ที่โจทย์ให้มาก็คือให้เห็น เพื่อหา start codon กับ stop codon เหมือนที่เราบอกไป ก็หาได้เลยค่ะ start codon คือ UAG ก็หา นี่ก็ UAG ก็จะอยู่ตรงนี้ อันนี้คือ UAG แปลว่า start codon อยู่ตรงนี้ ก็นั่นแหละค่ะ หา start codon ได้แล้ว เราก็รู้แล้วว่า start codon จะอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วเราต้องหา stop codon โดย stop codon ของเราเนี่ยมี 3 ตัว ก็หาค่ะ หาไล่เลย โอ้ยขอโทษค่ะ หา ก็นับนั่งหาไปค่ะ นี่ค่ะ stop codon ของเรา ก็นั่งหา อาจจะต้องหาตาดีนิดนึง นี่คือ stop codon ของเรา แปลว่าเราหา start codon ได้แล้ว เราก็หา stop codon ของเราได้แล้ว เสร็จแล้วเราก็ทำการจับเบสให้มันเป็นกรดอะมิโนอะค่ะ ใช่ เบส3ตัวจะได้กรดอะมิโนตัวหนึ่ง อันนี้เป็นได้1ตัว อันนี้ได้2ตัว อันนี้ได้3ตัว อันนี้ได้4ตัว อันนี้ได้5ตัว อันนี้ได้6ตัว เสร็จแล้วอันนี้ก็จะเป็น stop codon ซึ่งเราจะไม่ได้นับตัวนี้เข้าไปด้วย เพราะว่าพอเราเจอตัวนี้แล้วเราก็จะหยุดการถอดรหัส ก็เลยจะไม่ได้นับตัวนี้เข้าไป แปลว่าเราก็สามารถตอบได้แล้วว่า ถามว่า DNA แม่แบบนี้ถอดรหัสออกมาแล้วเราจะได้กรดอะมิโนกี่โมเลกุล ก็คือเราจะได้ทั้งหมด6โมเลกุล 6โมเลกุล แล้วถามว่าพันธะเปปไทด์กี่พันธะ พันธะเปปไทด์คือพันธะที่เอาไว้เชื่อมโพลีเปปไทด์แต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัวให้ ไว้เชื่อมไม่ใช่สิ ไว้เชื่อมเปปไทด์ใช่ไหมแต่ละตัวแต่ละตัวแต่ละตัว ใช่ ก็คือเชื่อมแต่ละตัวด้วยพันธะเปปไทด์ใช่ ก็ถ้าสมมตินับหนูก็จะนับช่องว่างระหว่างตัว อันนี้เป็นช่องว่างที่1 2 3 4 5 แปลว่าเราจะได้กรดอะมิโน6โมเลกุลและพันธะเปปไทด์5พันธะ ก็คือตอบข้อ1นะคะ โอเคค่ะ แล้วก็ไปที่ข้อ2กันได้เลย ก็มาถึงกันที่ข้อที่ 2 นะคะ โดยข้อที่ 2 ที่เราได้หยิบยกขึ้นมาเฉลยก็คือ เอามาจากข้อสอบ O-NET วิชาวิทยาศาสตร์ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 ของปี 2563 ข้อที่ 9 นะคะ โดยโจทย์บอกว่าแบบจำลองโพลีนิวคลีโอไทด์แบบจำลองโพลีนิวคลีโอไทด์สายหนึ่งแสดงดังภาพ แล้วก็ให้ภาพมาใช่ไหมคะกำหนดให้รูปแบบนี้แทนน้ำตาล รูปแบบนี้แทนหมู่ฟอสเฟต แล้วก็อีก 4 รูปแบบที่เหลือแทนเป็นเบสต่างๆ ต่อมาโพลีนิวคลีโอไทด์สายนี้เกิด mutation ก็คือเกิดการกลายพันธุ์ทำให้ไนโตรจีนัสเบสตำแหน่งที่ 5 เปลี่ยนเป็นเบสกวานีน ภายหลังการเกิด mutation ได้มีการจำลองโพลีนิวคลีโอไทด์คู่สายที่เกิดขึ้นใหม่ โจทย์อยากจะรู้ว่าข้อใดเป็นลำดับเบสในการจำลองของโพลีนิวคลีโอไทด์คู่สายที่เกิดขึ้นใหม่ โอ้ก็คือโจทย์ต้องการที่อยากจะรู้ว่าลำดับเบสที่ได้จากการจำลองโพลีนิวคลีโอไทด์ของเบสอันเนี้ยค่ะ ที่เกิดการกลายพันธุ์ไปแล้วเนี่ยมันคือยังไง แปลว่าเราจะต้องรู้ คือเราจะต้องรู้ก่อนว่าพอสายเนี้ยค่ะกลายพันธุ์แล้วได้เป็นลำดับยังไง แล้วพอเอาลำดับนี้ไปเกิดการถอดรหัสได้มาเป็นสายใหม่โพลีนิวคลีโอไทด์คู่สายใหม่ ลำดับเบสของไอ้สายใหม่เนี่ยคือมันจะเป็นยังไง ใช่ลำดับแรกก็คือด้วยความที่เขาให้มาเป็นภาพใช่ไหมคะ เป็นอย่างนี้ก็เลยจะต้องเอาไอ้ตัวนี้เข้าไปแทนก่อน ใช่ เพราะว่าจะได้ไม่งง อันนี้ก็คือแทนเพื่อให้ตัวหนูเองไม่งง อย่างเช่นเขาบอกว่าอย่างอันนี้แทนไซโทซีนปึ๊บแล้วก็สามเหลี่ยมแทนอะดีนีน อันนี้แทนเบสไทมีน โอเค แล้วก็เบสกวานีน กวานีนตัว G แล้วก็อะดีนีน ไทมีน ไซโทซีน แล้วก็กวานีน เสร็จแล้วอันนี้คือ อันนี้หนูแค่เอาจากอันนี้เข้าไปเขียนในรูปภาพนะคะ ต่อไปจะบอกว่าไนโตรจีนัสเบสตำแหน่งที่ 5 เปลี่ยนเป็นเบสกวานีน ก็คือตำแหน่งอันนี้เปลี่ยนจากอะดีนีนเป็นกวานีน โอเค เปลี่ยนเป็นกวานีน กวานีนเปลี่ยนเป็นตัว G แปลว่าลำดับเบสที่หลังจากการ mutation แล้วมันก็คือ C A T G G T C G โอเค เสร็จแล้วหลังจากที่เราได้มาแล้วใช่ไหมคะ อันนี้ก็จะนับเป็น หนูจะนับเป็นโพลีนิวคลีโอไทด์ที่เป็นต้นแบบ โอเค เสร็จแล้วเราก็ต้องทำการถอดรหัสออกมาอีก ทำการจำลอง แล้วก็ถอด ใช่ จำลองมาอีก จำลองโพลีนิวคลีโอไทด์ซึ่งสิ่งที่เราควรรู้ก็คือเราจะต้องรู้เหมือนข้อที่แล้วเลยค่ะ ก็คือเราจะต้องรู้เบสคู่สม ใช่ โดยเบสคู่สมจะเขียนไว้กันลืม ก็คือ A T C แล้วก็ G A กับ T จับกันด้วยพันธะไฮโดรเจน 2 พันธะ แล้วก็ C กับ G จับกันด้วยพันธะไฮโดรเจน 3 พันธะ โอเคค่ะ ต่อมาเราก็จะเริ่มเราเขาเรียกอะไร จะเริ่ม ก็คือเริ่มเข้าสู่กระบวนการจำลองโพลีนิวคลีโอไทด์แล้วก็ถอดรหัสออกมา ใช่ อาจจะไม่ถึงขั้นถอดรหัสออกมา เพราะเขาต้องการรู้แค่แบบลำดับเบส ใช่ C C G A T A T C G แล้วก็ C แล้วก็ A แล้วก็ C แล้วก็เออไม่ใช่ C สิต้องเป็น G G แล้วก็ C โอเค เดี๋ยวมาเขียนใหม่ให้มันดู G T A C C A G C โอเค ก็คืออันนี้ก็คือเป็นที่เราไอ้นี่มาได้ ก็คือได้มาเป็นอันนี้ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะมาดูเทียบกับ choice ได้เลย เพราะว่าเราหาได้แล้วใช่ไหมคะ ก็พอเรามาเทียบกับ choice เรามาเทียบกับ choice เราก็จะรู้เลยว่าคำตอบของข้อนี้ก็คือ ตอบข้อที่ 5 นะคะ ใช่ ก็ครบแล้วนะคะ ก็คือเฉลยข้อสอบครบทั้ง2ข้อแล้วก็ก่อนที่จะลาก็สวัสดีปีใหม่นะคะ สวัสดีปีใหม่ในปี 2024 หรือว่า 2567 ขอให้มีความสุขนะคะ ไม่ว่าจะเป็นครูยุ่นแล้วก็เพื่อนๆทุกๆคนเลย ก็สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ